พระคำเพื่อการฟื้นฟูยามเช้า ปัจจัยสำคัญสำหรับการฟื้นฟูการดำเนินชีวิตคริสตจักร สัปดาห์ที่ 5 ปัจจัยเกี่ยวกับความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันที่แท้จริง วันอังคาร อาราบิก 4 ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันคือหัวใจ แก่นแท้ แก่นของความเป็นหนึ่ง เอเฟโซบทที่ 4 ข้อ 3 กิจการบทที่ 4 ข้อ 24 โรมบทที่ 15 ข้อ 6 วงเล็บ 1 ความเป็นหนึ่งเป็นเหมือนร่างกายทางกายภาพ ส่วนความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน เป็นเหมือนหัวใจที่อยู่ในร่างกาย วงเล็บ 2 ความเจ็บป่วยฝ่ายวิญญาณของเราเป็นเหมือนกับความเจ็บป่วยของหัวใจที่อยู่ภายในร่างกาย ความเจ็บป่วยท่ามกลางเรา คือการที่เราไม่มีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันอย่างเพียงพอ จึงทำให้เราได้แต่รักษาความเป็นหนึ่งไว้ด้วยหัวใจที่ป่วย สัปดาห์ที่ 5 วันอังคาร การบำรุงเลี้ยงแห่งการฟื้นฟูยามเช้า เอเฟโซบทที่ 4 ข้อ 3 จงเพียรพยายามรักษาความเป็นหนึ่งของพระวิญญาณนั้น ด้วยเครื่องผูกพันแห่งสันติสุข กิจการบทที่ 4 ข้อ 24 เมื่อพวกเขาได้ฟังแล้วจึงเปล่งเสียงสรรเสริญพระเจ้าด้วยความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันว่า ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าผู้ทรงอำนาจสิทธิ์ขาด พระองค์ได้ทรงสร้างฟ้า แผ่นดิน ทะเล และสรรพสิ่งซึ่งมีอยู่ในที่เหล่านั้น ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันที่ถูกต้องในคริสตจักรคือภาคปฏิบัติของความเป็นหนึ่งที่แท้จริงแห่งพระกาย ในมัทธิวบทที่ 18 ข้อ 19 ก่อนที่องค์พระผู้เป็นเจ้าจะอธิษฐานเพื่อความเป็นหนึ่งในโยฮันบทที่ 17 พระองค์ก็ได้ทรงฝึกฝนเหล่าสาวกของพระองค์ให้มีภาคปฏิบัติของความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันก็คือการมีภาคปฏิบัติของความเป็นหนึ่ง หลังจากที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงอธิษฐานในโยฮันบทที่ 17 ไป 40 กว่าวัน เหล่าสาวก 120 คนก็ได้มีภาคปฏิบัติตามการชี้นำขององค์พระผู้เป็นเจ้าในมัทธิวบทที่ 18 โดยการร่วมกันอธิษฐานด้วยความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน เลือกอ่านข่าวสาร ถ้าจะก่อตั้งหมู่พลังชีวิตเราก็ต้องถือรักษาความเป็นหนึ่งแห่งพระวิญญาณนั้น ซึ่งก็คือความเป็นหนึ่งแห่งพระกายด้วยความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ตามความปรารถนาขององค์พระผู้เป็นเจ้า ด้วยการอธิษฐานอย่างมากและถี่ถ้วน ในเล็บเอเฟโซบทที่ 4 ข้อ 3 กิจการบทที่ 1 ข้อ 14 บทที่ 4 ข้อ 24 ถ้าปราศจากความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันแล้ว เราก็ไม่อาจถือรักษาความเป็นหนึ่งไว้ได้ ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันคือหัวใจ แก่นแท้ของความเป็นหนึ่ง ถ้าเราไม่มีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน พระเจ้าก็ไม่อาจตอบคำอธิษฐานของเราได้ เพราะเราไม่ได้มีภาคปฏิบัติของพระกาย การที่เราไม่มีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนั้น หมายความว่าเราไม่ได้มีภาคปฏิบัติของพระกาย ถ้าพิจารณาตามการตีความที่ถูกต้องในพันธสัญญาใหม่แล้ว ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันก็คือพระกายเดียว เราต้องมีภาคปฏิบัติตามหลักการของพระกาย จึงจะมีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน แม้เราจะไม่ได้ทะเลาะเบาะแว้งกัน แต่เราก็อาจจะยังไม่มีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน เนื่องจากเรายังคงอยู่ด้วยกัน เราจึงได้เห็นพระพรขององค์พระผู้เป็นเจ้า แต่ก็เป็นพระพรที่จำกัด ดังนั้นเราจึงต้องมีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน เพื่อจะมีภาคปฏิบัติของพระกาย ถ้าในท่ามกลางคนกลุ่มหนึ่งไม่มีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันแล้ว องค์พระผู้เป็นเจ้าจะทรงทำอะไรบนตัวของพวกเขาได้ นี่คือสาเหตุที่ข้าพเจ้ามีภาระอันหนักอึ้งในเรื่องหมู่พลังชีวิต ข้าพเจ้ามีความชัดเจนอย่างมากว่าในท่ามกลางเรายังไม่มีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันอย่างครบบริบูรณ์และครบถ้วน ดังนั้นในแง่หนึ่งองค์พระผู้เป็นเจ้าจึงยากที่จะเคลื่อนไหวอยู่ท่ามกลางเราอย่างอิสระ ถ้าเราไม่มีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน พระเจ้าก็ไม่มีหนทางที่จะตอบคำอธิษฐานของเรา ถ้าพระเจ้าไม่มีหนทางที่จะตอบคำอธิษฐานของเราแล้ว พระองค์จะทรงทำอะไรบนตัวของเราได้ ถ้าปราศจากความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ก็ยากที่ผู้คนจะได้รับความรอด กลับใจและบังเกิดใหม่ โดยการช่วยให้รอดอันทรงมหิทธิฤทธิ์ของพระเจ้า ดังนั้นการที่เราไม่มีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันอย่างเพียงพอ จึงเป็นการเจ็บป่วยที่ร้ายแรงมาก เราเจ็บป่วยมาเป็นเวลานานหลายปี แต่เราก็อาจจะยังไม่รู้สึกถึงความเจ็บป่วยของเรา เราอาจมาประชุมสรรเสริญองค์พระผู้เป็นเจ้า และเผยพระวจนะ แต่เราอาจทำสิ่งเหล่านี้ทั้งหมด โดยไม่มีความรู้สึกว่าเรายังไม่มีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันมากพอ แม้ว่าข้าพเจ้าจะศึกษาพระคัมภีร์มาเป็นเวลาหลายปี แต่จนถึงระยะอันใกล้นี้ ข้าพเจ้าเพิ่งจะมองเห็นว่าความเป็นหนึ่งเหมือนเป็นร่างกาย ส่วนความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน เป็นเหมือนหัวใจที่อยู่ในร่างกาย ความเจ็บป่วยฝ่ายวิญญาณของเราไม่เหมือนกับความเจ็บป่วยของร่างกายทางภายนอก แต่ความเจ็บป่วยของเราเป็นเหมือนกับความเจ็บป่วยของหัวใจที่อยู่ภายในร่างกาย เราต้องรู้ว่าความเจ็บป่วยของเราคืออะไร ความเจ็บป่วยท่ามกลางเราคือการที่เราไม่มีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันมากพอ ดังนั้นจึงทำให้เราได้แต่รักษาความเป็นหนึ่งไว้ด้วยหัวใจที่ป่วย เรายังคงอยู่ที่นี่เพื่อความเป็นหนึ่ง แต่ภายในเรากลับไม่มีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันมากพอ ด้วยเหตุนี้จึงยากที่องค์พระผู้เป็นเจ้าจะตอบคำอธิษฐานของเรา โดยเฉพาะในเรื่องของการบังเกิดผลเพื่อการเพิ่มพูนในการฟื้นฟูขององค์พระผู้เป็นเจ้า เพื่อเรื่องนี้เราจำต้องถ่อมตัวเราเองต่อเบื้องพระพักตร์พระองค์จริงๆ การที่วิสุทธิชนทั้งหลายรวมกลุ่มกันในหมู่พลังชีวิตนั้นมีเพื่อมาฟื้นฟูเรา และการฟื้นฟูเราก็หมายถึงการเยียวยาเรา รักษาเรา เราได้เจ็บป่วยลง ดังนั้นเราจึงต้องได้รับการเยียวยารักษา การเยียวยารักษาที่เราต้องการนั้น ก็คือการรวมกลุ่มกันด้วยความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันที่มากพอ หนทางที่จะแตะต้องกับความเจ็บป่วยที่อยู่ท่ามกลางเรานี้ ก็คือการมีหมู่พลังชีวิต อาเมน